กรมการจัดหางานก็ออกมาแจ้งเตือนประชาชนนะครับว่าอย่าหลงเชื่อในกรณีโรงเรียนสอนภาษาเกาหลีแห่งหนึ่งประกาศรับสมัครนักเรียนไปทำงานที่เกาหลีในวีซ่า E แปด นะครับซึ่งเป็นงานภาคเกษตรตามฤดูกาลระยะเวลาทำงานก็คือ แปด เดือน เนื่องจากว่าการที่เราจะจัดส่งแรงงานไทยเนี่ยไปทำงานในภาคการเกษตรด้วยวีซ่า E แปด นะครับจริงๆนั้นทางการของเกาหลีใต้ให้กรมการจัดหางานเป็นผู้ดำเนินการเท่านั้นเพียงหน่วยงานเดียวนะครับ ก็เลยถือได้ว่าโรงเรียนแห่งนี้ครับมีความผิดตามพรบจัดหางานและคุ้มครองคนหางานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ครับและที่แก้ไขเพิ่มเติมมีโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปี หรือทั้งจำทั้งปรับเลยนะครับส่วนปรับนี่ก็คือไม่เกิน หกหมื่น บาททั้งนี้ครับในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีการดำเนินคดีนะครับในส่วนของสายแล้วก็ใน